สวัสดีครับ ผมช่างแจ็คนะครับ ก็ตัดสินใจทำคลิปนี้ลงในกลุ่มช่างนะครับ ใครจะแชร์ก็แชร์นะครับ แชร์ในกลุ่มช่างก็ได้นะครับ ปัญหาของรถหัวฉีด ถอดแบตแล้วดับ ถอดแบตแล้วดับ เปลี่ยนแผ่นชาร์จไม่หาย เปลี่ยนมัดไฟแล้วไม่หาย ผมแนะนำให้ซื้อมิเตอร์สักตัวนึงนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ดิจิตอลก็ได้นะครับ มันก็ไม่ยากหรอกนะครับ วัดไฟปั๊บเนี่ยก็รู้ละแบตเตอรี่มันขึ้น 12 โวลต์นะครับ ทีเนี้ยมันมีประเด็นหลายประเด็นก็ช่างก็ถามกันมาเยอะบอก ปัญหาไฟชาร์จไม่พอไอ้นั่นนี่นี่แบตเตอรี่ใช้ได้สักพัก สัก 2 อาทิตย์แบตหมด ถามไปถามมารถเป็นอะไร รถซาเล้งต่อไฟเพิ่ม ก็ 1 ประเด็น 2 ลูกค้าไปเปลี่ยนปั๊มติ๊ก ของเทียมมา ก็เป็นอีก 1 ประเด็นนะครับ ผมเลยจะจำลองให้ดูว่าการที่เราต่อไฟเพิ่มหรืออุปกรณ์ตัวหนึ่งมันกินกระแส กระแสมันลดลงไปเยอะไหม ลองดูนะครับ แค่นี้ ผมจะสตาร์ทดูนะครับ เปิดสวิตช์ ลองดูที่มิเตอร์นะครับ คันนี้มอเตอร์ปั๊มติ๊กเริ่มมีปัญหาละ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นของเทียมมา มันจะค่อนข้างเวลาสตาร์ทจะกินกระแสนิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าแบตชาร์จพอนะครับ ทีเนี้ย พอสตาร์ทได้ไปสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ยังไม่ได้เร่งเลยนะ รอบเดินเบาที่ 1,200 1,300 ก็ไฟก็ขึ้น 13 โวลต์สบายๆนะครับ เพราะคันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนปั๊มติ๊กของแท้ไปเมื่อเช้านะครับ มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับปั๊มติ๊กที่ผมเปลี่ยน ไอตัวเนี้ยเปลี่ยนไปละนะครับ เปลี่ยนไปละ ลูกค้าไปเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ ซื้อมาจาก จุดๆๆนะครับ แล้วมาให้ช่างเปลี่ยน มีปัญหาเรื่องไฟไม่พอ ไฟชาร์จไม่พอ แล้วก็เร่งวูบ แต่เร่งวูบอ่ะ ก็ได้ดูคลิปเมื่อเช้าแล้วนะครับ แรงดันมันไม่ถึง ได้แค่ 1 บาร์นะครับ ไอตัวโซลีนอยด์มันพังนะครับ ก็ไปเปลี่ยนมอเตอร์มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ต้องเปลี่ยนยกลูกอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ย คันเนี้ยครับ ติดเครื่องไปสักพัก 13 โวลต์กว่านะครับ ผมจะจำลองว่า ถ้าเราต่อสปอตไลท์เข้าไปอีกดวงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมต่อนะ เห็นแสงนะครับ นี่ครับ ไฟจาก 13 โวลต์ ก็เป็น 12 โวลต์ ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ ไฟมันชาร์จไม่พอครับ นี่คือปัญหาว่า อุปกรณ์ที่เรา พ่วงเข้าไปในรถ มันกินกระแสเกินที่รถมันจะไหวไม่ไหว นะครับ ผมลองถอดนะครับ ถอดนะถอดสปอตไลท์นะ เดี๋ยวก็กลับมาเป็น13เหมือนเดิมนะครับ นะครับปกตินะครับ ถ้าผมบีบเบรกอ่ะ ก็หายไปนิดนึงแต่เราไม่ได้เบรกแช่ ไม่มีใครที่ขับไปเบรกไปหรอกนะครับ พอเบรกปั๊บไฟก็ขึ้น13โวลต์เหมือนเดิม นะครับแต่ถ้ากรณีที่ไฟเบรกลูกค้าค้างก็เป็นปัญหานะครับ เนี่ยครับผมบีบเบรกนะครับ กระแสไฟก็จะลดลงเรื่อยๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ดับเครื่อง ดับเครื่อง ก็ผมก็ทำคลิปที่ร้านผมนี่เลยครับร้านเล็กๆในชุมชนก็ดูงานนะครับร้านก็ ประมาณว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วย นะครับ ก็งานก็พอมีทำ ครับหลังร้านก็ยัง เยอะอยู่ <laughs> ทำไม่ทันโดนบ่นทุกวันนะครับเข้าเรื่องสวัสดีครับ ก็ใครหมั่นไส้ก็ปิดคลิปนะปิดคลิปไปเลย ครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ก็ใครฟังก็ได้ แนวทางไปนะครับถึงผมไม่เก่ง แต่ผมก็แชร์ประสบการณ์ให้คนรู้แหละว่า อะไรประมาณไหนนะครับ มันมีอย่างนี้มันมีหลายคนถามว่า ช่างแจ็คถอดแบตแล้วดับ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนมัดไฟอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแผ่นชาร์จ ลองหามัลติมิเตอร์วัดดูก่อน ใส่แบตให้มันครบวงจรนะครับแล้วเบิ้ลดูแล้วลองดูว่าแรงเคลื่อนแบตเตอรี่มันมีเท่าไหร่มันน้อยหรือมันมาก นะครับ แล้วไปหาดูดิว่าอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งมันกินกระแสไหม อย่างเช่น เอาง่ายๆนะ ใครมี สเปรย์ล้างหัวฉีด สเปรย์ล้างหัวฉีด ใช้แทนไปเลย ใช้แทนตัวนี้ไปเลยถอดปลั๊กมันออกเลย ถอดปลั๊กมันออกแล้วใช้สเปรย์แทนปลั๊กไปแทนปั๊มตัวนี้ดูดิว่าไฟแบตมันขึ้นเท่าไหร่ ถอดตัวนี้ไฟมันขึ้นเท่าไหร่ที่หน้ามัลติมิเตอร์แล้วพอ เสียบปลั๊กปั๊มเข้าไปปั๊บเนี่ย ไฟมันหายไปเยอะไหมถ้าเกิดไฟมันลงวับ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 แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย นั่นคือปัญหา นั่นคือตัวปัญหา เจอเยอะที่สุดคือปั๊มติ๊กของเทียม มันกินกระแสเยอะ เจอกันเยอะที่สุดนะครับ ผมพูดก็ไม่ใครมีจะเชื่อนะครับอุ้ยคันก่อนนี่เปลี่ยนไม่เห็นเป็นไรเลย ก็คันก่อนน่ะกับคันนี้ ก็อย่าเอามาตรฐานว่าเฮ้ยเคยซ่อมคันนั้นดีแล้วซ่อมคันนี้ทำไมก็อะไรยี่ห้อเดียวกันทำไมมันไม่ดี อย่าไปใช้อย่างนั้น ใช้มัลติมิเตอร์วัดเถอะครับ ปั๊มใหม่บางลูกนะของเทียมนะ ยังมีปัญหาเลย แรงดันบาร์ไม่ถึงบ้าง กินไฟบ้างนะครับ ก็ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ บางลูกมันก็ใช้ได้ เปลี่ยนปั๊มติ๊กปั๊บเอามัลติมิเตอร์วัดดูไฟชาร์จด้วย ใครมีด็อกเตอร์ยิ่งหมูเลยนะครับ เสียบด็อกเตอร์ค่าขึ้นทุกตัวนะครับ ไฟชาร์จ ค่าการฉีดของหัวฉีดขับไปแล้วดู LTF อันนั้นคือการวิเคราะห์ของช่างรุ่นใหม่ จะว่ารุ่นใหม่ได้ไหมอ่ะ ก็ผมก็รุ่นเก่าอ่ะเอาแบบว่าการวิเคราะห์ของช่างสมัยนี้ดีกว่านะครับ ของช่างสมัยนี้ดีกว่า ก็มาวิเคราะห์กันตาม เครื่องมือชี้วัดดีกว่านะครับ ดีกว่าใช้ประสบการณ์ขั้นเทพแล้วก็เดา ความจริงประสบการณ์มันก็ได้นะ แต่ว่าไอ้คนเสียตังค์อ่ะลูกค้า ลองนึกดูนะ ถ้าท่านมีช่างอยู่ประมาณสัก 3-4 คนน่ะ ถ้ามีเครื่องมือช่วยวิเคราะห์ ทำงานไว นะครับ ถ้าไม่มีอ่ะงานช้า ถ้าใครใช้อยู่อ่ะรู้นะครับ เคสอย่างนี้ มันมีปัญหาอยู่ที่พม่าเล่าให้ฟังเฉยๆนะโม้ก่อน มันมีเพื่อนในเฟซอยู่พม่าตามเพจของ API มา แล้วมาเจอช่างแจ็คพะเยา เขารู้ว่าผมเป็นคนเหนือ เขาอยู่ท่าขี้เหล็ก อยู่ตรงข้ามฝั่งแม่สาย เขาบอกว่าเวฟ125คันสุดรักสุดหวงเขาแหละนะครับ จะขายทิ้งนะแต่ว่าทำใจไม่ได้ เพราะว่ารักรถคันนี้มาก นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนไปยังไงก็ ไม่พอเดือน หมด เอาไปให้ช่างที่ท่าขี้เหล็กผมก็ คนที่ ซื้อด็อกเตอร์ไปจากผมก็เยอะนะท่าขี้เหล็ก แต่ว่าผมก็จำได้อยู่คนนึงจำได้แค่ ช่างสุรี นะครับ ก็พอสนิทกันนะครับ ก็เลยบอกว่า เอางี้ไหมพี่ ลองไปให้สุรีดูดิ ผมก็ถ่ายรูปหน้า Facebook ของสุรีไปให้เขาติดต่อกันเองนะครับ ผมก็ guideline ไปว่า มันประมาณนี้นะ เขาก็บอกว่าโอ้สุรีอยู่เมืองพงหรือเมืองคงอะไรไม่รู้อะผมจำไม่ได้ เขาก็นัดแนะกับสุรีแล้วแหละว่าวันไหนที่จะเอารถไปเข้า ให้สุรีเช็คนะครับ สุดท้ายสุรีก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กของแท้ไปตัวหนึ่ง แล้วสุรีก็วัดไฟชาร์จ เรียบร้อย จบ เดี๋ยวนี้รถคันนั้นขับได้สบาย แต่ปัญหาที่มันฝังใจของลูกค้าหรือเจ้าของรถคันนี้ก็คือหนึ่ง ไอ้ฟิล์มคอยล์อ่ะ ที่เปลี่ยนของเขาไปอ่ะ ช่างที่ท่าขี้เหล็กอ่ะ มันยังดีอยู่ไหม ของแท้ด้วยนะครับ ไอแผ่นชาร์จอ่ะที่เปลี่ยนของเขาไปอ่ะ มันยังดีอยู่นะ ฟิล์มคอยล์ก็ดีอยู่นะ ครับ แค่คุณไปซื้อปั๊มติ๊กธรรมดาไปใส่ให้ลูกค้าแค่นั้นเอง นะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านประสบการณ์กี่ปีในการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์มา แต่ท่านก็แค่ไปซื้ออะไรมา ก็บอกว่าของใหม่อ่ะยังไงมันก็ดีอ่ะอย่าคิดอย่างนี้นะ ทุกวันนี้คิดอย่างนี้ปั๊บจบนะ ถึงจะแท้ช่างเทียมก็ช่างเปลี่ยนปั๊มติ๊กเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรทุกอย่าง วัดดูด้วยว่า มันทำงานสมบูรณ์ไหม ผมแค่คุยให้ เพื่อนๆหลายๆคนได้ยิน เพราะปกติจะต่อ สาย คนเดียวโทรมาปรึกษาก็พูดไปคนเดียวก็รู้อยู่คนเดียวนะครับ ถ้ามา10คนโทรมา10คนก็รู้แค่10คนนะครับ แต่มันเยอะกว่า10คนเลยทุกวันนี้ก็ถ้าใครรู้จักผมนะ <laughs> โทรศัพท์ผมเข้าวันก็ไม่รู้ว่ากี่สายนะครับ สุดท้ายก็ต้องหา small talk มาใส่ หา small talk มาคล้องคอ ก็งานช่างรับปรึกษาช่างก็เยอะนะครับ ไม่ให้คำปรึกษาก็ ดูเหมือนจะใจดำนะครับ ดูเหมือนจะใจดำไปนิดนึง แต่ก็บอกที่พอรู้นะ อันไหนที่รู้ก็บอกว่ารู้ อันไหนที่บอกไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ แต่บางครั้งสไตล์ผมจะให้คำปรึกษา ในเชิงว่ามันทำงานอย่างนี้นะ เข้าใจผมด้วยนะ เข้าใจผมด้วย มันทำงานแบบนี้นะ ผมก็จะไม่บอกหรอกทั้งที่รู้ว่ามันเป็นตัวนั้นตัวนี้ ผมก็อยากจะให้คุณรู้ว่ามันทำงานแบบนี้นะ ปั๊มติ๊ก ไม่ทำงาน จริงๆจะฟันธงได้ไหมล่ะ ก็เราไม่ใช่หมอดูอะ อยู่คนละจังหวัดเลย นะครับไอ้คนจริงๆบอกโอ้ปั๊มติ๊กไม่ทำงานเหรอ เปลี่ยนกล่องดิ ฟิวขาดมั่ง ก็สไตล์ผมไม่ใช่นะ ผมก็จะบอกว่า12โวลต์น่ะมันมาที่ปั๊มติ๊กไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอบเป็น หลักการและการทำงานของเขาเป็นประมาณไหน ไอ้ที่รู้ก็บอกว่ารู้นะ ที่ไม่รู้ก็บอกว่าเอ้ยรุ่นนี้ไม่เคยทำแต่ว่าพอรู้ว่ามันทำงานประมาณนี้นะครับ ใครจะรักก็ช่าง ใครจะเกลียดก็ช่าง แจ็คพะเยา ไปก่อนแล้วครับ